ผลาญ บทที่ 22 เจียงลี่เองได้โอกาสก็กล่าวแทรกขึ้นมา น้องหมิงจู นี่ก็คือพี่ใหญ่อย่างไรเล่า พี่สาวของพวกเราเพิ่งจะกลับมาจากหมู่บ้านชนบท คงไม่ค่อยคุ้นเคยกับบรรยากาศในเมืองหลวงเท่าไหร่นัก ตั้งแต่กลับมาถึงก็เข้าเยี่ยมเยียนตระกูลเซินของเจ้าเป็นแห่งแรก เจียงลี่เน้นย้ำเสียขนาดนี้ ดวงตาเซินหมิงจูจึงฉายแววแห่งความดูหมิ่น ดูแคลนออกมาทันที เมืองหลวงและหมู่บ้านชนบทช่างแตกต่างกัน คุณหนูใหญ่จะไปไหนมาไหน ก็ต้องหัดสังเกตถนนหนทางไว้ให้ดี สีหน้าของเล่าจูกับเหลียนเชี่ยวแสดงความไม่พอใจอย่างที่สุด การใช้วาจาเชื่อเฉือนทำสงครามเย็นยังคงดำเนินต่อไป เซี่ยเหยียนกลับสนใจแต่เพียงสนทนาสนุกสนานกับฮูหยินเซินเท่านั้น นางทำราวกับไม่รับรู้เรื่องราวในสิ่งที่เด็กสาวทั้งหมดกำลังพูดคุยกันอยู่ เช่นนั้นจึงไม่ผิดที่มิได้เอ่ยปากห้ามปราม สำหรับเจียงตานยิ่งไม่ต้องพูดถึง น้องคนเล็กถูกบรรยากาศกดดันทำให้หวาดกลัวจนไม่กล้าปริปาก เจียงลี่ดีใจที่ได้กลั่นแกล้งเจียงหรวน หากแต่เจียงสู้สู้ดูมีท่าทีลำบากใจ เจียงหรวนได้แต่อมยิ้มน้อยๆ แล้วยืนอย่างสงบนิ่ง โดยไม่กล่าววาจาตอบโต้ ทำราวกับวาจาของเซินหมิงจูที่สาดใส่นางเมื่อสักครู่นี้ เป็นดั่งการชกปุยนุ่นที่ไร้ประโยชน์ เซินหมิงจูทนไม่ไหว จึงลากแขนเจียงสู้สู้แล้วเอ่ยว่า ทุกคนคอยอยู่ในห้องโถงนานแล้ว เชิญฮูหยินเจียงกับพี่สู้สู้เข้าไปด้านในเถิดเจ้าค่ะ ในห้องโถงใหญ่ตระกูลเซิน ฮูหยินแต่ละท่านกับบรรดาคุณหนูของตระกูลอื่นๆ ต่างก็รออยู่พร้อมหน้า พอพบกันต่างก็เจรจาพาที พลันมีคนเอ่ยขึ้นมาว่า ได้ยินว่าวันนี้คุณหนูใหญ่ตระกูลเจียงก็จะมาด้วย คุณหนูใหญ่ตระกูลเจียง ฮูหยินผู้ที่ใบหน้ามีโหนกแก้มสูง รูปร่างผอมแห้ง เต็มไปด้วยกระดูกนางหนึ่ง ส่งเสียงตอบรับ ใช่บุตรสาวคนโต ที่ถูกราชครูเจียงรังแก ให้ได้รับความลำบากคนนั้นหรือไม่ อายุยังน้อย มารดาก็มาจากไป จึงต้องมาตกอยู่ในสภาพที่เลวร้าย ครั้งนี้หากมิใช่ใต้เท้าหวังไปพบเข้า ยังไม่รู้ว่าจะต้องตรากตรำต่อไปอีกนานเท่าใด ฮูหยินที่นั่งอยู่ด้านข้าง ยิ้มตาหยี แม้ว่านางเป็นคนน่าสงสาร แต่ก็ได้ข่าวว่าดวงนางเป็นมรณะกับบิดาของตนเอง โดยปกติราชครูเจียงเป็นผู้ทรงคุณธรรม แสดงว่าจะต้องมีบางอย่างอยู่เบื้องหลังเป็นแน่ ฮูหยินที่กล่าวต่อมาผู้นี้มีใบหน้ากลมแป้นเหมือนถาด ดวงตาเล็กหยิบหยี นางกล่าวเหน็บแนมว่า นางอยู่ในหมู่บ้านชนบทกันดารมานาน จะเหมือนกับหญิงสาวที่เติบโตมาจากตระกูลผู้ดีได้อย่างไร เกรงว่ากิริยามารยาทก็คงน่าขัน ไม่อาจเทียบกับคุณหนูรองตระกูลเจียง ผู้โดดเด่นสง่างามได้เลยแม้แต่น้อย พอพูดถึงคุณหนูรองตระกูลเจียง บรรดาผู้คนต่างก็คิดถึงเจียงสู้สู้ที่มีความสามารถล้นเหลือ ทั้งยังมีใบหน้างดงาม หลายคนพยักหน้าอย่างเห็นด้วย ใช่ใช่ คุณหนูรองตระกูลเจียง นับว่าคือสตรีที่เป็นอภิชาตบุตร โฉมสครานดั่งเทพธิดา คุณหนูใหญ่คงห่างชั้น ราวฟ้ากับเหว หากให้คุณหนูใหญ่กับคุณหนูรองตระกูลเจียง ยืนเคียงกันแล้ว ความแตกต่างย่อมเห็นได้ชัดเจนเป็นแน่ ตระกูลเจียงมีคุณหนูรองเพียงคนเดียวก็เกินพอ คุณหนูรองเป็นยอดหญิงงามมากความสามารถของเมืองหลวงเชียวนะ หญิงสาวที่เติบโตอย่างกันดารในป่าดง คงจะมีนิสัยหยาบกระด้าง ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องหน้าตาผิวพรรณอีกด้วย ฮูหยินใบหน้ากลมเหมือนถาด แย้มยิ้มจนแก้มบุ๋มลึก ฮูหยินผู้มีใบหน้าซูบผอม เต็มไปด้วยกระดูก มีสีหน้าสงบนิ่ง ขณะพยักหน้ารับคำ ต่างพากันดื่มน้ำชาอย่างไม่รีบร้อน ผู้คนกำลังพูดคุยกันอย่างไม่หยุดปาก พลันได้ยินใครคนหนึ่งเอ่ยเสียงดังขึ้นมาอีกครั้ง ดูนั่น ฮูหยินเจียงกับคุณหนูรองมาถึงแล้ว ผู้คนต่างชะเง้อมองไปยังผู้ที่เดินเข้ามาใหม่ ด้านหน้าสุดคือเซี่ยเหยียนกับเจียงสู้สู้ เสื้อผ้าอาภรณ์ของเซี่ยเหยียนนั้นงดงามได้รูป สะท้อนความอบอุ่น ดุจผู้ทรงภูมิออกมาอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ไม่ว่าใครมองดูก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นสตรีที่ประณีตอ่อนน้อม ทว่าการแต่งกายที่ดีพร้อมงดงามของนางก็หาได้ชิงความโดดเด่นไปจากเจียงสู้สู้ผู้เป็นบุตรสาว ซึ่งเดินเคียงอยู่ข้างกายไม่ เจียงสู้สู้ในวันนี้สวมชุดสีขาวทำจากหนังจิ้งจอก ปักลวดลายผีผางดงาม ตัวเสื้อยาวลงไปจรดตำแหน่งบั้นเอว ทำให้ดูเรียบร้อยเป็นที่สุด ใต้เอวอรชรลงไปนั้น เป็นกระโปรงปลายบานสีขาว ปักลวดลายบุปผา เสริมให้ท่วงท่าการเดินเหิน ดั่งเคลื่อนคล้อยอยู่บนปุยเมฆ ตรงท้ายทอยเป็นหมวกบังลมสีเงิน เส้นผมรวบไว้ด้านหลัง แถบผ้าที่ใช้มัดห้อยทิ้งชายลงมา คอเคลียใบหน้าอยู่สองเส้น ดูแล้วช่างเป็นธรรมชาติ ใบหน้าไร้แป้งแต่งเติมใดๆ เจียงซู่ซู่ทั้งขาวบริสุทธิ์ และดูสะอาดสะอ้าน ริมฝีปากอมยิ้มน้อยๆ ดูเป็นสาวงาม ผู้รู้ธรรมเนียม และสดใสสมวัย ทุกย่างก้าวที่เดินนั้น ทำให้บรรดาสตรีทั้งหลายที่นั่งอยู่ในห้องโถง ต่างก็เอ่ยปากชื่นชมไม่หยุด อันที่จริงก็ย่อมต้องเป็นเช่นนั้น เพราะทุกครั้งคำกล่าวชมมักจะเกินเลย ถูกเอ่ยต่อๆกันไปอีกนาน จนกระทั่งรับประทานอาหารเสร็จ ก็ยังไม่หยุดปาก ทว่าวันนี้แขกทั้งหลายกลับถูกสตรีที่เดินตามหลังเจียงซู่ซู่ช่วงชิงความสนใจไปจนหมด สาวน้อยที่เดินตามหลังคุณหนูรองสกุลเจียง เยื้องย่างอย่างไม่รีบร้อน ดุจดั่งดอกเหมยแดง ท่ามกลางหิมะขาว การมาถึงของนางดึงดูดสายตาผู้คนไปจนสิ้น อาภรณ์ของหญิงสาวเป็นสีแดงเพลิงเจิดจรัส บาดลึกไปถึงจิตวิญญาณของผู้มอง มีกลุ่มผีเสื้อสีทองกำลังโผบิน เขาคอยอยู่ในมวลบุปผาตรงชายเสื้อ ยามเคลื่อนไหวก็ราวกับจะเพิ่มความมีชีวิตชีวาให้กับผีเสื้อตัวน้อยเหล่านี้ ชายกระโปรงปักด้วยบุปผาหยกสีเข้ม กลมกลืนไปกับเนื้อผ้า ขับเน้นให้อาภรณ์ที่สวมใส่ดูมีมิติ น้ำหนักที่ถ่วง ช่วยให้ชายกระโปรงไม่บานผิวจนเกินไป เข้ากันอย่างดีกับรองเท้าหนังแกะ ปักลายเมฆเหินขีบทอง ซึ่งเป็นทองคำสีเดียวกับปีกผีเสื้ออีกด้วย เรือนร่างของหญิงสาวเปล่งประกายความสูงส่งจนเกินเอื้อม ดูราวกับหยาดน้ำค้างโลหิต ที่อยู่บนคาคบไม้ก็ไม่ปาน เนื้อผ้าสีแดงเพลิงงดงาม เมื่อมาอยู่บนเรือนร่างสวยสง่ากลับกลายเป็นเพียงบริวารที่ส่งเสริมให้หญิงสาวดูตระการตา เป็นความพิลาสลักษณ์เหนือมนุษย์ปุถุชน เสียงอุทานของผู้คนดังรับกันเป็นทอดๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ยามที่ได้เห็นหมวกบังลมลายกระสาแดงที่เดินเส้นด้ายด้วยสีเงินวาวระยับ ช่างเป็นภาพที่งดงามจนแทบลืมหายใจ หญิงสาวเดินเข้ามาใกล้ จนกระทั่งผู้คนสามารถมองเห็นใบหน้าได้อย่างชัดเจน ลมหายใจของผู้มองหยุดลงชั่วขณะ เดิมทีเจียงหรวนก็เป็นสตรีผู้มีผิวขาวละเอียดอยู่แล้ว เมื่อทาแป้งแต่งหน้าบางๆ ก็ยิ่งทำให้ผิวพรรณนวลเนียนผุดผาดดั่งหยก กีบปากสีแดงอิ่มสวย ดวงตาดำขับวับวาว ทุกอย่างบนใบหน้าช่างสอดรับกันได้อย่างเหมาะเจาะ นับเป็นความงามแห่งฤดูวสันต์โดยแท้ ช่างเป็นดารุณีที่มีเสน่ห์เกินพรรณนา ฮูหยินทั้งหลายลอบสบตากันแล้วกลืนน้ำลายอึกใหญ่ ท่วงท่ากิริยาภายนอกของผู้มาใหม่นี้สะท้อนถึงความสงบนิ่งงดงามดั่งผู้ดีชั้นสูง เสน่ห์อันโดดเด่นเช่นนี้ยากนักที่จะปรากฏบนเรือนร่างของสาวน้อยธรรมดา ทำให้ผู้คนต่างพากันรู้สึกกระดากอายที่ก่อนหน้านี้ได้วิพากษ์วิจารณ์กันเสียจนสนุกปาก สิ่งที่ทำให้ผู้คนรู้สึกประหลาดใจก็คือ เมื่อหญิงสาวในชุดแดงเพลิงยืนเคียงข้างกับเจียงซู่ซู่ ความงามของหญิงสาวไม่เพียงมิด้อยกว่า แต่คล้ายจะข่มให้เจียงซู่ซู่กลายเป็นเพียงผ้าขาวธรรมดาผืนหนึ่ง ที่มีอยู่ทั่วไปในท้องตลาดแทนเสียอย่างนั้น ยามที่เจียงหรวนเดินเคียงข้างเจียงซู่ซู่ให้ความรู้สึกราวกับนางมารชุดแดงผู้มีความงามล่มเมืองเป็นอาวุธกำลังยืนเผชิญหน้ากับเซียนแก่ๆธรรมดาผู้จืดชืดน่าเบื่อ แดงกบขาวเสียจนพ่ายแพ้ยับเยิน บางคนมองเจียงหรวนเสียจนลืมไปแล้วว่าเจียงซู่ซู่ก็มาในงานนี้ด้วย และเพราะว่าเป็นเช่นนี้ ดวงหน้าผุดผ่องงดงามดั่งปีศาจจำแลง จึงค่อยๆคลี่ยิ้มหวานละมุนละไมออกมา ราวกับการแย้มบานของกีบบุปผาสีชาติ เป็นคุณหนูใหญ่ตระกูลเจียง มีฮูหยินคนหนึ่งเอ่ยพึมพำขึ้น ตามมาด้วยเสียงตะเกียบหล่นกระทบโต๊ะ ถ้วยชามร่วงแตกลงบนพื้น บรรยากาศรอบข้างพลันเงียบกริบ สีหน้าของเซี่ยเหยียนกับเจียงซู่ซู่เปลี่ยนไปเล็กน้อย เมื่อสติกลับคืน บรรดาฮูหยินในห้องโถงต่างก็เริ่มถกเถียงกันอีกครั้ง ใครบอกว่าเป็นสาวบ้านนอก ข้าว่าดูท่าทางแล้วเหมือนกับได้รับการอบรมมาจากวังหลวงเสียมากกว่า ใช่แล้ว ดูสิ มิได้เป็นสอง จากคุณหนูรองเลยแม้แต่น้อย ใครกันที่บอกว่านางแย่เสียจนดูไม่ได้ เรือนร่างหรือท่วงท่าก็ช่างงดงาม ซ้ำยังดูมีชีวิตชีวากว่าคุณหนูรองตั้งหลายส่วน เจียงหรวนเดินไปด้านหน้าอย่างไม่สนใจสายตาของผู้คนเหล่านั้น ริมฝีปากยังระบายรอยยิ้มน้อยๆ ทำราวกับว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ได้ออกงานใหญ่ ความสงบสุขุมและสง่างาม ทำให้บรรดาผู้คนที่แห่กันมาชมความรื่นเริงในวันนี้ ต่างพินิจมองนางและชื่นชมไม่ขาดปาก เซินหมิงจูที่เดินตามมาทีหลังโกรธแค้นจนแทบจะระเบิด มองดูเจียงหรวนด้วยสายตาขุ่นเคือง แล้วจึงเดินมาลากแขนเจียงซู่ซู่ให้ไปนั่งยังเก้าอี้ที่จัดเตรียมไว้ เซี่ยเหยียนทำเหมือนกับมองไม่เห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้น ยังคงกล่าววาจาสัพยอกกับฮูหยินเซินแล้วพากันเดินไปนั่งที่โต๊ะ เจียงลี่แม้ว่าจะมีนิสัยหยิ่งยโส ทว่าท่ามกลางบรรดาคุณหนูที่มาร่วมงานนี้ นางเองก็ยังพอจะมีมิตรสหายอยู่บ้าง จึงแสร้งทำเป็นร้องทักสหาย แล้วผ่าจากไป จงใจจะให้เจียงหรวนยืนอย่างโดดเดี่ยว แม้กระทั่งเจียงตานที่ปกติจะไม่ได้รับการแยแส วันนี้กลับถูกเจียงลี่ลากไปด้วย มิอาจรู้ว่านางจงใจหรือไม่ ขณะนี้จึงเหลือเพียงเจียงหรวนผู้เดียวที่ยืนอยู่ข้างโต๊ะรับประทานอาหาร โดยไม่มีใครเชื้อเชิญให้นั่งเลยสักคน แน่นอน บรรดาฮูหยินและคุณหนู ต่างตกตะลึงในความงามและกิริยาท่าทางของเจียงหรวน ทว่าตระกูลเจียงในวันนี้ ผู้ที่เป็นฮูหยินก็คือเซี่ยเหยียน หาใช่เจ้าเหมย คนที่รู้เรื่องราวเหล่านี้ ต่างก็ไม่มีใครเข้าไปญาติดีกับเจียงหรวน อีกอย่าง หน้าตาเจียงหรวนนั้นงดงามหาใดเปรียบ หากให้ไปนั่งข้างลูกสาวของตน ก็มีแต่จะโดนนางบดบังรัศมีเอาได้ เวลานั้นจึงเหลือเพียงเจียงหรวนคนเดียวที่ถูกทิ้งให้โดดเดี่ยว ไม่มีผู้ใดคบค้าสมาคมด้วย โลจูกับเหลียนเชี่ยว ยืนอยู่ด้านหลังเจียงหรวน ต่างก็รู้สึกอึดอัดใจยิ่งนัก คิดว่าการมาเยือนตระกูลเซินในวันนี้ คุณหนูต้องถูกหลอกให้มา เพื่อเสียหน้าเป็นแน่ ดูเถิด มีแต่ผู้คนกลั่นแกล้งนินทา ช่างทำให้คุณหนูของพวกตนวางตัวลำบากยิ่งนัก ทว่าในขณะนั้นเองก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นมาท่ามกลางผู้คนที่รายล้อมอยู่รอบโต๊ะกลม เป็นเสียงสตรีที่กังวานใสไพเราะ คุณหนูใหญ่ตระกูลเจียง เชิญนั่งกับข้าทางนี้เถิด ท่ามกลางผู้คนที่แล้งน้ำใจเหล่านั้น มีสตรีรุ่นราวคราวเดียวกับเจียงหรวนคนหนึ่ง ยืนขึ้น หญิงสาวผู้นี้สวมชุดสำลีปักดอกไม้สีเขียว ผิวพรรณแม้จะค้ำไปสักหน่อย ทว่าเครื่องหน้าคมชัด หว่างคิ้วกับดวงตา เผยความสง่างามกล้าหาญ สตรีผู้นี้เจียงหรวนเองก็เคยรู้จัก นางมีนามว่าหลินจื้อเซียง เป็นบุตรสาวคนโตของขุนนางกองราชประวัติ ผู้เป็นใหญ่ในราชสำนัก มีนิสัยเถรตรง เที่ยงธรรมกับบ่าวไพร่และเพื่อนฝูง คราก่อน หลินจื้อเซียงได้รับการแต่งตั้งเป็นพระสนมขององค์ชายสาม แต่ไม่ได้รับการโปรดปราน เมื่อขุนนางหลินลาออกจากตำแหน่ง ยิ่งทำให้ชีวิตของนางย่ำแย่ องค์ชายสามหน้าเนื้อใจเดรัจฉาน ในตำหนักมีสนมมากมาย หลินจื้อเซียงถูกสนมคนโปรดขององค์ชายสามทำร้ายจนเลือดตก แท้งลูก ฝ่ายองค์ชายสามก็รักและปกป้องสนมผู้นั้นมาก หลินจื้อเซียงทนให้อีกฝ่ายเหยียดหยามไม่ไหว จึงใช้มีดแทงสนมผู้นั้น แล้วฆ่าตัวตายตาม จบชีวิตของหญิงสาวผู้มากด้วยน้ำใจ และแสนจะทรนงลงแต่เพียงเท่านั้น เหตุการณ์นั้นบรรดานางในแห่งวังหลวง ต่างก็นำเรื่องนี้มาเล่าขานกัน เป็นเรื่องสนุกปาก ทว่าในใจของเจียงหรวนกลับรู้สึกเสียดายในตัวหลินจื้อเซียงยิ่งนัก สตรีที่เถรตรงเช่นนี้ เหตุใดต้องมีจุดจบที่เลวร้าย หลังจากตายไปยังไม่วายถูกนำมาเล่าให้เป็นเรื่องตลกขบขันเสียอีก สวรรค์ช่างอยุติธรรมเหลือเกิน ในยามนี้ หลินจื้อเซียงยังเยาว์วัยและมีลมหายใจอยู่ เจียงหรวนหันไปยิ้มให้ พลางเดินไปทรุดนั่งลงข้างๆ หลินจื้อเซียงหันมาพยักหน้าให้ เจียงหรวนจึงกล่าวเบาๆ ขอบคุณคุณหนูที่เมตตา อีกฝ่ายถอนหายใจพรืด ส่ายหน้าไปมา พลางกระซิบว่า ข้าก็แค่ทนไม่ไหวที่เห็นคนพวกนั้นทำกับเจ้าเช่นนี้ หลินจื้อเซียงกล่าวต่อ ผู้ดีตระกูลสูงส่งพวกนั้นต่างเห็นแก่ตัว รังแกแม้กระทั่งเด็กสาวตัวน้อยๆอย่างเจ้าให้ต้องลำบาก ถ้อยคำฟังราวกับว่าคนพูดเป็นผู้ใหญ่เสียเต็มประดา เจียงหรวนมองดูสีหน้าท่าทางเอาจริงเอาจังของหลินจื้อเซียง แล้วก็อมยิ้ม หญิงสาวตรงหน้าไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยแม้แต่น้อย เป็นคนที่ยืนหยัดอย่างดื้อดึง ถูกผิดดำขาว ล้วนแบ่งแยกชัดเจน โดยไม่ใส่ใจสีหน้าใครทั้งสิ้น เมื่อเห็นเจียงหรวนสนทนากับหลินจื้อเซียง ในใจของเจียงลี่ก็แอบเครียดแค้น เซินหมิงจูที่กำลังพูดคุยกับเจียงซู่ซู่ พอเห็นดังนั้นก็ขมวดคิ้วมุ่นเช่นกัน เจียงหรวนนั่นมีดีที่ใด หลินจื้อเซียง ปกติสายตาไม่เคยมองของต่ำ เหตุใดวันนี้ถึงยอมคุยกับนางด้วย เจียงซู่ซู่เพียงรำพึงตอบว่า พี่ใหญ่ออกจะงดงาม เป็นคนที่ผู้อื่นมักจะรักและเมตตาเสมอ เห็นอยู่ชัดๆว่าเป็นนางปีศาจ เซินหมิงจูกล่าวอย่างโกรธเกรี้ยว นางกวาดสายตาไป เห็นเจียงลี่ที่กำลังจับจ้องเจียงหรวนอยู่เช่นกัน ครุ่นคิดครู่หนึ่งก็กล่าวว่า พี่สู้สู้ ข้าเห็นว่าเจียงลี่เองก็ไม่ชอบขี้หน้านาง เราสองคนไม่สู้ช่วยสงเคราะห์ให้เจียงลี่สมปรารถนาเล่า เจียงสู้สู้อึ้งนานก่อนจะแย้มยิ้ม พูดแบบนี้ได้หรือ เจ้าอย่าได้คิดแผนการเลวร้ายออกมาเชียว พี่ใหญ่เพิ่งจะกลับมาจากหมู่บ้าน หากว่าเกิดเรื่องผิดพลาดขึ้น จะต้องเสียชื่อเสียง วันข้างหน้าอยู่ในเมืองหลวง จะวางตัวอย่างไร เซินหมิงจูยกยิ้ม พี่สู้สู้จิตใจงดงามราวกับพระโพธิสัตว์ แต่พี่ก็ต้องแยกแยะด้วยว่าใครเป็นใคร พี่ดูสิ วันนี้นางจงใจใส่ชุดสีแดงฉูดฉาดเสียขนาดนั้น ไม่บอกก็รู้ว่าต้องการจะบดบังความงามของพี่ รู้ทั้งรู้ว่าพี่ชอบแต่งกายด้วยชุดสีขาวสะอาด ยังรั้นจะใส่อาภรณ์สีสันฉูดฉาดมาตัดหน้า ข้าว่านี่เป็นการท้าทายเสียมากกว่า พี่สู้สู้พี่ก็อย่าได้แต่อดทนไปเสียทุกเรื่องเลย เจียงสู้สู้ลังเล ท่าทางอึกอักไม่แน่ใจ ยิ่งทำให้เซินหมิงจูรู้สึกว่าเจียงสู้สู้ถูกทำให้ลำบากใจ ก็รีบกล่าวเสริมว่า พี่สู้สู้พี่อย่ากลัวไปเลย ข้าจะออกหน้าแทนพี่เอง กล่าวจบก็หันไปกวักมือเรียกเจียงลี่ที่นั่งอยู่อีกฟากหนึ่ง พี่เจียงลี่ เจียงลี่ชะงัก แล้วหันมามอง สักพักก็ลุกเดินตามมา หยุดด้านข้างของเซินหมิงจู ดวงตาเซินหมิงจูเปล่งประกาย เหยียดหยามในความเชื่องอย่างเชื่อฟังของเจียงลี่ ทว่ารอยยิ้มกลับอ่อนหวานนัก พี่เจียงลี่ ข้ามีความลับจะบอกท่าน เจียงลี่เอียงหูเข้าใกล้ เซินหมิงจูกระซิบเบาๆกับอีกฝ่ายไปสองสามประโยค ในทีแรก เจียงลี่ก็มีสีหน้าตกตะลึงอย่างไม่เชื่อหู จากนั้นจึงเริ่มแสดงอาการลังเล มองดูเจียงสู้สู้ที่นั่งอยู่อีกด้านหนึ่ง เจียงสู้สู้ทำเพียงก้มหน้าดื่มชาเงียบๆ พี่เจียงลี่คิดได้หรือยัง เซินหมิงจูเอ่ยถาม น้ำเสียงเริ่มแสดงความไม่พอใจ ข้าทำไปก็เพราะพี่ ไม่เช่นนั้นคงไม่ทำ เจียงลี่นิ่งไปพักใหญ่ ในที่สุดก็กัดฟันตอบรับ ก็ได้ ขอบคุณน้องหมิงจูที่ช่วยเหลือ เซินหมิงจูหัวเราะชอบใจ ลากแขนเจียงลี่ให้นั่งลงข้างกาย ในเมื่อเป็นเช่นนี้ พวกเราก็ต้องปรึกษาหารือกันเสียหน่อย เจียงลี่ตกตะลึง แต่ก็ยังคงนั่งลงข้างกายเซินหมิงจู สองสาวนั่งชิดกัน แล้วพูดคุยกระซิบกระซาบเสียงเบา เวลาดื่มชาทานขนม ผ่านไปครู่ใหญ่อย่างไม่ทันรู้ตัว จู่ๆทุกคนก็เห็นเจียงลี่ยืนขึ้น ก่อนจะเดินมาหยุดข้างกายเจียงหรวน แล้วเอ่ยเบาๆว่า พี่ใหญ่ ข้าจะไปห้องน้ำสักหน่อย ท่านไปเป็นเพื่อนข้าได้หรือไม่ เจียงหรวนอมยิ้ม ข้าไม่รู้จักทาง เจียงลี่ปลายตามองเซินหมิงจูแวบหนึ่ง ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ มีสาวใช้ของน้องหมิงจูนำทาง ข้าไปคนเดียวแล้วรู้สึกกลัว แต่ข้าได้บอกเรื่องนี้แก่ท่านแม่แล้ว ข้ากับท่านเป็นพี่น้องกัน วันนี้รบกวนพี่ใหญ่ ช่วยดูแลหลี่เอ๋อด้วยนะเจ้าคะ น้ำเสียงของนางไม่สูงไม่ต่ำ แต่ก็ทำให้บรรดาฮูหยินและคุณหนูทั้งหลายที่นั่งอยู่รายล้อมได้ยิน บังคับให้เจียงหร่วนยากจะปฏิเสธ หญิงสาวพยักหน้ารับ ข้าจะไปเป็นเพื่อนเจ้าก็แล้วกัน กล่าวจบก็ยืนขึ้น โล่จูกับเหลียนเชี่ยวเห็นท่าไม่ดี คิดจะตามไป ทว่าเจียงลี่กลับยกมือขึ้นขวาง ไปครู่เดียวก็กลับ ข้าเองก็มิได้พาสาวใช้ไปด้วย บอกบ่าวของพี่ให้อยู่ที่นี่เถิด มีสาวใช้ของน้องหมิงจูนำทางก็พอแล้ว เมื่อเห็นว่าโล่จูกับเหลียนเชี่ยวรู้สึกเป็นกังวล เจียงหร่วนจึงหันไปยิ้มให้พวกนาง ไม่เป็นไร ข้าไปประเดี๋ยวก็กลับ เจียงลี่ลากแขนของเจียงหร่วนลุกจากเก้าอี้ อย่างดีอกดีใจ หลังจากหญิงสาวทั้งสองจากไปแล้ว ฮูหยินเซินที่เพิ่งยกชามาถึง ก็เห็นว่ามีเก้าอี้ว่างอยู่สองตัว จึงหันไปถามกับเซี่ยเหยียน บุตรสาวของพี่หายไปไหนถึงสองคน เซี่ยเหยียนหันไปมองทางเก้าอี้ว่างเปล่าแวบหนึ่ง แล้วก็แสร้งทำเป็นนึกขึ้นได้ พวกนางขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำสักครู่ ตายจริง คนตั้งมากมายได้ยินกันหมด ข้านี่ช่างไร้มารยาทจริงๆ ไม่มีสิ่งใดต้องกังวล พวกเราดื่มชากันเถิด เซินหมิงจูหัวเราะอย่างได้ใจ เอียงหน้ามากระซิบข้างหูเจียงสู้สู้ พี่สู้สู้ สักประเดี๋ยว พี่ก็จะได้ชมฉากเด็ด
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ